ปลากัดป่ามหาชัย ถือเป็นปลากัดที่หายากมากขึ้นในจังหวัดสมุทรสาคร ทั้งที่ในอดีตพบเห็นกันมากในบริเวณป่าจาก นายอุดมไกลวันุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร จึงได้ให้ความสนใจเข้ามาสนับสนุน เพื่อการอนุรักษ์ป่าจาก แหล่งอาศัยของปลากัดป่ามหาชัย สัตว์น้ำขนาดเล็กที่มีความสวยงาม และมีแห่งเดียวในโลกอยู่ที่นี่ มหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร และที่นี่ศูนย์เรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยี การเลี้ยงปลากัดสวยงาม เพื่อการส่งออกแบบครบวงจร ของนายพิบูลชัยชวนชื่น เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพเพาะเลี้ยงปลาสวยงาม และพันไม้น้ำ ประจำปี 2563 ตั้งอยู่ที่ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้มีปลากัดหลากหลายสายพันธุ์ ส่งออกไปขายทั้งในเอเชียและยุโรป และหนึ่งในสายพันธุ์ที่เป็นความต้องการของตลาดก็คือ ปลากัดป่ามหาชัย ที่ปัจจุบันหาได้ยาก เนื่องจากปลากัดป่ามหาชัย อาศัยอยู่ในน้ำจืดปนน้ำเค็ม บริเวณป่าจาก ซึ่งปัจจุบันป่าจากมีจำนวนลดน้อยลง ปลากัดป่ามหาชัยมีเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัว เกล็ดเป็นสีฟ้าอมเขียว มีความแวววาวทั้งตัวเกล็ด เรียงตัวกันเป็นระเบียบสวยงาม บริเวณหางและครีบ มีจุดสีน้ำตาลและสีดำ ครีบหางกลม ปลายแหลม เหมือนใบโพ มีสีฟ้า ขนาดตัวประมาณ 4-5 เซนติเมตร กินแมลง ไรแดงเป็นอาหาร ปลากัดป่ามหาชัยเป็นที่รู้จักกันมานาน จนกระทั่งทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดล ได้นำไปวิจัยทำให้ทราบว่าเป็นปลากัดก่อวอดชนิดใหม่ จนในเดือนตุลาคม 2555 ได้มีการตั้งชื่อไทยอย่างเป็นทางการว่า ปลากัดป่ามหาชัย เป็นชื่อที่ได้อ้างอิงถึงมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นแหล่งที่พบเจอ และยังเป็นปลากัดในกลุ่มก่อวอด ที่สามารถพบในประเทศไทยได้เพียงที่เดียวเท่านั้น ปลากัดป่ามหาชัยจึงเป็นปลากัดแห่งความภูมิใจของคนสมุทรสาคร และเป็นความภูมิใจของประเทศไทยอีกด้วย